เจ้าของฉายาเทวดาเพลงครูชลธี ธารทอง หลังฝ่ามรสุมชีวิตถูกเด็กหลอกไปนับ10 ล้าน กลับสู่ภรรยาตัวจริงครูปุ้มศศิวิมลอีกครั้ง โดย 4 ปีแล้วที่ทั้งคู่หย่ากัน แต่ปัจจุบันนี้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ทางด้านครูปุ้มเล่าว่าตลอด 4 ปีไม่ได้คุยกับครูชลธีเลย เพราะโทรศัพท์นั้นถูกปิดทั้งลูกทั้งครูปุ้มเอง โดยบอกว่าไม่ได้ถามว่าครูเป็นอย่างไร ตอนที่กลับมาเจอกันครั้งแรก ก็ทั้งอึ้งและดีใจ หลายๆ อารมณ์ และสงสัยว่าทำไมครูชลธีถึงเป็นขนาดนี้ สภาพครูเหมือนตอนที่ออกสื่อ ตกใจทำไมทรัพย์สินครูไปหมดขนาดนี้ เดินไม่คล่อง เมื่อถามว่าทำไมเดินไม่คล่อง เขาบอกว่าเนื่องจากอยู่ที่นั่นถูกปล่อยให้อยู่ในที่แคบ โดยไม่มีการดูแล และไม่เหลืออะไรเลย สภาพก็เป็นแบบนี้ก่อนไปวิ่งได้เดินได้ สุขภาพดี ส่วนตอนกลับมาไม่เหลืออะไรเลย อย่างที่เห็นเป็นข่าว ส่วนทางด้านครูชลธีเล่าว่าชีวิตที่ผ่านมา ตอนแรกที่อยู่กับภรรยาทำอะไรก็ได้ พูดอะไรก็ได้ จะกินจะคิดอะไรก็ได้ ไม่มีใครมาขีดเส้นใต้ให้ แต่เมื่อไปอยู่ที่นู่นแล้วทำอะไรไม่ได้เลย คิดอะไรไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้ แม้แต่โทรศัพท์อยู่ในมือก็โทรหาใครไม่ได้เลยถามตัวเองว่าฉันเป็นใคร ทำไมอยู่ใต้การกดดันแบบนี้มันใช่หรือ เราเป็นใครเขาเป็นใคร หลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่าควรกลับบ้าน ควรกลับไปหาคนที่เข้าใจจริงๆ รู้ใจผม และดูแลผมได้จริงๆ ตลอด 30 กว่าปีมาถึงวันนี้ ซึ่งทางด้านครูชลธีก็บอกว่ามีภรรยาคนเดียวก็พอแล้ว เลี้ยงเขาให้ดีๆ มีหลายคนมันไม่มีประโยชน์ ขอให้ลูกผู้ชายทุกคนดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีครับ ขณะที่ทางด้านครูปุ้มปิดท้ายว่าเขามีเหตุผลที่จะให้กลับมา ซึ่งถ้ามองอนาคตแล้วไม่มีใครเลี้ยง อยากบอกผู้หญิงทุกคนว่าเราควรตั้งมั่นในความดี หากเกิดปัญหาให้ใช้สติ เอาความดีมาคุยกัน วันหนึ่งสิ่งดีๆจะกลับมา สำหรับลูกผู้ชายทุกคนไม่มีใครรักเราเท่ากับภรรยาที่อยู่ที่บ้าน